คุณเคยสงสัยไหมคะว่าเงินเดือนเราเท่ากับเพื่อนเลยค่ะ หรือว่าเรามีรายได้เท่ากับคนอื่นเลยค่ะ แต่ว่าเราเสียภาษีที่ไม่เท่ากับคนอื่นเลยนะคะ วันนี้ค่ะจะพาทุกคนมาไขข้อข้องใจนะคะ ว่าจะทำยังไงให้เราสามารถยื่นภาษีแล้วเสียภาษีได้เท่ากับคนอื่น หรือเราอาจจะไม่ต้องยื่นภาษีแล้วก็เสียภาษีเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเราจะพาทุกคนมาพบกับคุณสิริอรค่ะ ก็จะเป็นนักวิชาการนะคะสรรพากรชำนาญการพิเศษนะคะ ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับในเรื่องของเทคนิคการยื่นภาษีเงินได้แบบบุคคลธรรมดา เราจะได้รู้กันว่า บุคคลธรรมดาค่ะ มีกี่ประเภทแล้วเราต้องยื่นภาษีอย่างไรนั่นเองค่ะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่เราจะมาคุยเกี่ยวกับในเรื่องของการเสียภาษีแบบเงินได้บุคคลแล้วล่ะค่ะ ว่า
ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวสำหรับบุคคลธรรมดาบ้างนะคะ ทีนี้อยากจะถามก่อนว่าใครบ้างคะที่จะต้องเสียภาษีแบบเงินได้แบบบุคคลนะคะ
ค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะบุคคลก็คือบุคคลนะคะซึ่งถามว่าบุคคลนี้มีเงินได้หรือเปล่าชื่อของมันคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะแปลง่ายๆเลยค่ะเป็นบุคคล
อืม ค่ะ
นะคะและมีเงินได้
เงินได้
ต้องมีหน้าที่เสียภาษีนะคะแต่การเสียภาษีเนี่ยเมื่อยื่นแบบแล้วจะต้องจ่ายหรือไม่จ่ายอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อ่าแล้วใครมีหน้าที่ต้องจ่ายมืออย่างเช่นแบบเล้งรายได้อะค่ะว่ารายได้เท่าไหร่เราถึงจะต้องแบบเสียภาษีนะเราต้องยื่นยื่นแบบภาษีนะ
ค่ะ อืม ค่ะการยื่นแบบเนี่ยนะคะต้องบอกก่อนว่ามันมีองค์ประกอบของการคำนวณด้วยกันหลายหลายหลายขั้นตอนนะคะหลักเลยอยากจะอธิบายแบบนี้ค่ะเงินที่ท่านหามาได้ต้องมีต้นทุน
ค่ะ อืม อืม
ถูกไหมคะ
ค่ะ
เรามาทำงานเราต้องมีต้นทุนในการมาทำงานคนที่รับเหมาก่อสร้างก็ต้องมีต้นทุนในการที่จะมีค่าแรงวัสดุนะคะเพราะฉะนั้นหลักการเบื้องต้นเงินที่ท่านหามาได้หักค่าใช้จ่ายก่อนอ่าหักค่าใช้จ่ายและเดี๋ยวมีเทคนิคของการหักค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
ค่ะ หักค่าใช้จ่ายก่อน ค่ะ
ส่วนเมื่อเงินที่เหลืออยู่ค่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องกินต้องใช้ถูกไหมคะอยู่ในโหมดนี้เราเรียกว่าค่าลดหย่อน
อืม ค่ะ
อ่าเราเนี่ยตื่นขึ้นมาเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตอยู่นะคะเรื่องของตัวเองเรื่องของครอบครัวการมีบุตรนะคะการเลี้ยงดูบุตรก็ต้องใช้เงินเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเงินที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะที่จะเรียกว่ากำไรอะนะคะก็ต้องเอามาใช้จ่ายส่วนเหล่านี้นะคะซึ่งค่าลดหย่อนของแต่ละคน
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ ไม่เท่ากัน
ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนที่เรายื่นนะคะจะเห็นได้ว่าเราเงินเดือนเท่าเพื่อนเลยแต่ว่าเราเสียภาษีไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม อ่า
อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากรู้ว่าเอ้ยทำไมเราถึงเสียภาษีไม่เท่ากันในกรณีที่เราได้เงินเดือนหรือว่ารายได้เท่าเท่ากับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็อย่างที่บอกเลยค่ะองค์ประกอบนะคะเงินตั้ง
อ่ะเงิน
หักค่าใช้จ่าย
จ่าย
อ่าในกรณีที่เป็นเงินเดือน
ค่ะ
มนุษย์เงินเดือนนะคะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยหักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีเพดานว่าต้องไม่เกิน หนึ่งแสน
หนึ่งแสนอืม
นะคะสมมุติง่ายๆค่ะเรามีเงินเดือนเดือนละ สามหมื่น
ค่ะ
ปีหนึ่ง สามแสนหก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันควรจะเป็น แสนแปด แต่ติดเพดานอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนอืม
นะคะหลังจากนั้นค่ะ สามแสนหก หัก หนึ่งแสน แล้วเหลือ สองแสนหก ไปหักอะไรต่อคะ ค่าลดหย่อน
ค่าลดหย่อน
ค่าลดหย่อนตัวเราเองนะคะหักได้
ค่ะ
หกหมื่น ทุกคนหักได้หกหมื่น
อืมทุกคน
เท่ากัน
ค่ะ
คราวนี้ก็จะไปต่อด้วยโหมดของบุตร
อืมมีบุตร
อ่ามีบุตรไหมล่ะนะคะ ถ้าไม่มีบุตรคนโสดข้อนี้ข้าม
อา
อ่านะคะไม่ได้
ลดหย่อนไม่ได้ เท่ากับว่ามีบุตรดีกว่าไหม
มีบุตรดีกว่าค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ช่วงนี้นะคะ ชีวิตครอบครัวก็ เด็กเกิดน้อยเขาบอกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รัฐก็พยายามจะสนับสนุนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้บุตรหักได้ไม่จำกัดนะคะจะกี่คนก็ได้
อาหักได้ไม่จำกัด
บุตรคนที่สองหักได้เบิ้ลได้อีกต่างหาก
ค่ะ อืม อ้อ
นะคะ คราวนี้เมื่อเมื่อมีบุตรแล้วนะคะ ก็จะต้องมีในส่วนอื่นๆด้วย ไม่ใช่ว่าเฉพาะบุตรอย่างเดียวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ การเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ก็หักได้อีกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องของการซื้อกองทุนก็ยังได้
อากองทุน
แม้แต่การบริจาคแชร์กลับไปสู่สังคมก็หักเป็นค่าลดหย่อนได้
ค่าค่าลดหย่อนได้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นในตัวแปรที่คุณกุ๊กถามก็คือว่าเงินเดือนเท่ากันทำไมเสียภาษีไม่เท่ากันเราจะเห็นเลยว่าใครที่มีค่าลดหย่อนมากก็จะเสียภาษี
ค่ะ ไม่เท่ากัน น้อย
น้อยนะคะค่ะ
ค่ะ
ตามหลักเกณฑ์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้ทีนี้ค่ะในส่วนของ เอ่อ ใครบ้างที่มีรายได้เท่าไหร่แล้วจะไม่ต้องเสียภาษี
อ่านะคะ เรื่องนี้ค่ะ ถ้าเป็นเงินเดือนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเงินเดือนตลอดทั้งปีเนี่ยไม่เกิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ไม่ต้องเสียภาษีค่ะ
อา ไม่ต้องเสียภาษี
ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ วิธีการคำนวณยังไงคะ คิดง่ายๆค่ะ สามแสน ตั้ง หักค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน เหลือ สองแสนหนึ่ง หักค่าลดหย่อนตัวเราเอง หกหมื่น เหลือ แสนห้า เขาเรียกเงินได้สุทธินะคะ
ค่ะ คือเงินได้สุทธิ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกนี้ได้รับการยกเว้นภาษี เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยค่ะ
อืม
ถ้าเงินเดือนตลอดทั้งปีนะคะ ไม่เกิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ไม่ต้องจ่ายภาษี
ไม่ต้อง
แต่ยังคงมีหน้าที่ต้อง
ยื่น
ยื่นแบบนะคะ
ต้องมีหน้าที่ในการยื่นแบบ
ค่ะ
แล้วทีนี้
ค่ะ
เอ่อ มันจะมี เอ่อ เขาเรียกว่า เราเรียกว่าตัวลดหย่อนนะคะหรือเราต้องวางแผนยังไงเพื่อที่เราจะสามารถมีตัวลดหย่อนในเรื่องของภาษี
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามายื่นลดหย่อนตอนช่วงท้ายๆ
ค่ะ
หรือว่าเราควรต้องวางแผนตลอดทั้งปี ตอนไหนมันจะทันสำหรับในเรื่องของการยื่นภาษีแล้วลดหย่อนได้
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกในกลุ่มของค่าลดหย่อนเนี่ยนะคะ ถ้า ถ้าคิดเป็นง่ายๆจะเป็นสามกลุ่มหลักๆ
ค่ะ
กลุ่มความเป็นครอบครัว
ครอบครัวค่ะ
ตัวเราบุตรนะคะ
อาค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้อาจจะออกแบบยาก
อืม
ถ้าพูดถึงในเรื่องบุตรก็ต้องออกแบบตั้งแต่ต้นปีเลย
ต้นปีค่ะ
นะคะแต่ว่าในส่วนของเรื่องของการลงทุน อาจจะเรียกว่าการออม
ค่ะ
พวก
ค่ะ
พวกประกันชีวิต
อืมค่ะ
นะคะพวกนี้ก็คือสามารถที่จะซื้อได้ตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรื่องของการที่ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
เศรษฐกิจบางทีเนี่ยรัฐก็มีนโยบายออกมาที่ผ่านมาเลยก็คือต้นปี
ค่ะ
เรื่องของอะไรคะช้อปปิ้งนะคะเรื่องนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่า
ชอปปิง อา
นโยบายของรัฐช่วงไหนที่จะออกมามีรายการแบบนี้เราก็จะต้องแทนที่เราจะซื้อของแล้วก็ทิ้งไปใช่ไหมคะซื้อของแล้วเอามาหักค่าลดหย่อนด้วยก็จะมีส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ ได้อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการบริจาค
ค่ะ
นะคะการบริจาคเนี่ยค่ะทุกคนที่แชร์กลับสู่สังคมนะคะเรื่องนี้ภาษีก็เห็นควรว่าควรจะได้สิทธิประโยชน์ด้วยแต่บริจาคยังไงคะบริจาคมันมีบริจาคแบบบริจาคเท่าไหร่หักได้ตามจริงกับบริจาคเท่าไหร่หักได้สองเท่า
ค่ะ อา สองเท่า อา
ค่ะนะคะ
มันมีเงื่อนไขยังไงบ้างคะ เผื่อแบบว่าใครสนใจอยากจะบริจาคแล้วก็เอามาใช้ในการลดหย่อนบ้าง
ค่ะเบื้องต้นก่อนนะคะบุคคลธรรมดาเนี่ยเวลาบริจาคต้องบริจาคเป็นเงินเท่านั้น
อืม
บริจาคเป็นสิ่งของไม่ได้นะคะแต่การบริจาคเป็นเงินนั้นเนี่ยจะต้องบริจาคให้กับองค์กรสาธารณกุศล
ค่ะ ค่ะ อา
สาธารณกุศลยังไงคะวัดได้ทุกวัดค่ะ
วัด ค่ะ
ในประเทศไทยทุกศาสนานะคะโรงเรียนได้ทุกโรงเรียน
ค่ะ อืม
นะคะรวมถึงมหาวิทยาลัยด้วยสถาบันการศึกษาด้วยนะคะโรงพยาบาลของรัฐ
ษาค่ะ
ได้ทุกแห่งนะคะส่วนมูลนิธิหรือสมาคมอันนี้ต้องเช็คชื่อก่อนนะคะว่าเป็นองค์กรการกุศลตามประกาศกระทรวงการคลังหรือเปล่าง่ายๆค่ะ
ค่ะ อืม
search เข้าไปนะคะใน Google ก็ได้ค่ะนะคะก็สามารถที่จะเช็ครายชื่อพวกนี้ได้นะคะ
อืม
แต่ ดียิ่งกว่านั้นอีกก็คือว่าถ้าท่าน บริจาคเท่าไหร่หักได้สองเท่าค่ะง่ายๆเลยค่ะในกลุ่มตอนนี้ค่ะของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลค่ะ
นะคะโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลของรัฐเมื่อท่านบริจาคไปเท่าไหร่หัก ค่าลดหย่อนได้สองเท่าค่ะในปีหกแปดนี้นะคะอ่า
สองเท่า อา ค่ะแล้วแล้วการมอบทุนการศึกษาเราเคยได้ยินว่าแบบถ้าเราให้เป็นทุนการศึกษาให้กับสถาบันการศึกษาเนี่ยมันสามารถลดหย่อนได้ถึงสองเท่าไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าเช่นเดียวกันนะคะเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะคะเป็นเป็นในหมวดสองเท่าเช่นเดียวกันแต่การทุนการมอบทุนเนี้ยจะต้องมอบให้กับ
ค่ะ
สถาบันการศึกษาให้กับโรงเรียนให้กับมหาวิทยาลัยโดยตรง
โดยตรงอาค่ะ
อ่านะคะจะไปไปไประบุมอบมาให้กับนักเรียนอย่างนี้ไม่ได้ต้องมอบให้กับผู้รับซึ่งเป็นสถาบัน
นักเรียน ก็คือ บันการศึกษาหรือว่าโรงเรียน
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่สามารถระบุได้ว่าจะให้นายกนายข
ใช่ ไม่ได้
แต่ว่าเราต้องให้แบบมหาวิทยาลัยนี้แล้วก็ไปประกาศทุนให้ต่อเป็นสำหรับนิสิตในมหาวิทยาลัยหรือว่านักเรียนในโรงเรียนถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะได้เป็นเงื่อนไขสองเท่าเหมือนกันถูกต้องไหมคะทีนี้กูเคยเห็นว่าเวลาที่เราไปทำบุญหรือว่าบริจาคแล้วมันจะขึ้นในระบบตอนที่เรายื่นภาษีอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะอันเนี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
มันคือที่เราได้บริจาคไปแล้วไหมหรือว่าอันไหนที่เราบริจาคไปแล้วเนี่ยเราต้องคีย์เข้าไปในระบบเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะที่คุณกุ๊กบอกเนี่ยมันก็คือระบบ e-donation
อ่าค่ะ
นะคะ e-donation เนี่ยนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะผู้รับการบริจาคหน่วยงานที่รับบริจาคนะคะก็ก็จะ พูดง่ายๆก็คือว่า จะต้องส่งข้อมูล
ค่ะ
การบริจาคให้กับกรมสรรพากรนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเห็น
ค่ะ
คิว อาร์ Code ที่มีคำว่า e-donation แล้วยิงไปเนี่ยนะคะ
อา อีค่ะ
การบริจาคในครั้งนั้นจะถูกบันทึกและส่งข้อมูลให้กับกรมสรรพากรนะคะ
อืม
ซึ่งท่านไม่ต้องเก็บใบอนุโมทนา
อา
นะคะ ไม่ต้องเก็บใบตอบรับ
ค่ะ
ไม่ต้องเก็บเอกสารใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะไปวัดนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ
สแกน คิว อาร์โค้ด
สแกนเลยนะคะแล้วทีละร้อยสองร้อยโอ้ก็คิดไปคิดมาปีหนึ่งก็บริจาคไปเยอะเหมือนกันจากเดิมที่เราไม่เคยไม่เคยใช้สิทธิ์นะคะ
ใช่ <chuckles> เยอะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันขึ้นข้อมูลให้เราเองสามารถเช็คได้นะคะ ในเมนู D My Tax ของเรานะคะค่ะ
อาดีมากค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนี้มันก็จะง่ายเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการยื่นภาษีนะคะเราก็จะเห็นข้อมูลของเราในแต่ละปีเนาะนะคะ
ง่าย ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ทีนี้ เอ่อ มาในส่วนของสำหรับการเสียภาษีแบบเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับคนที่แบบไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วแต่ว่ามีรายได้มาจากอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นพวกฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เรามีวิธีการคำนวณหรือว่าเราเสียภาษีเหมือนกับเงินเงินเดือนที่เราได้ไหมคะ มันมีเงื่อนไขอะไรที่มันแตกต่างไป คิดว่าฟรีแลนซ์หลายๆคนน่าจะอยากฟังประเด็นนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเงินเงินได้ของบุคคลธรรมดาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ละคนมีอาชีพที่แตกต่างกันนะคะ
ค่ะ
ต้นทุนก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นบอกว่าฟรีแลนซ์
อืม
นะคะ ฟรีแลนซ์ในที่นี้ก็คือการที่เรารับงานอิสระ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานบริการงานจ้างนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องนี้ต้องดูก่อนว่าฟรีแลนซ์เนี่ยรับงานแบบไหน
อา
อ่า รับงานแบบไปคนเดียว one man show ได้ รับรับเงินกลับบ้านได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องมีอุปกรณ์ ไม่ต้องมีทีมงานนะคะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็ถือกับเป็นเงินได้ประเภทที่สองนะคะ
ค่ะ
ต้องต้องอธิบายก่อนนิดนึง เนื่องจากว่าพอมันมีรหัสของประเภทเงินได้ปุ๊บเนี่ยมันจะเคลียร์มากขึ้นอย่างเงินเดือนเนี่ยเป็นเงินได้ประเภทที่หนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เงินได้ประเภทที่สองคือฟรีแลนซ์อย่างที่บอก
ฟรีแลนซ์อา ค่ะ
ถ้าในกรณีที่มีฟรีแลนซ์และเงินเดือนทั้งสองอย่าง ต้องเอาเงินทั้งสองอย่างนี้มารวมกันก่อน
มารวมกันอืม
หักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และติดเพดานอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทเช่นเดียวกัน
หนึ่งแสนบาทเช่นเดียวกัน อ้อ
นะคะ
ค่ะ
แต่หากว่าฟรีแลนซ์นั้นเนี่ยต้องมีอุปกรณ์การถ่ายทำต้องมีการยกทีมงานไปเนี่ยนะคะ กฎหมายก็มองว่าลักษณะแบบนี้มันไม่แฟร์สำหรับคนที่จะเป็นฟรีแลนซ์แล้วหักค่าใช้จ่ายเพดานได้
อืม
หนึ่งแสนบาท
อืม
เรื่องนี้ก็จะกลายเป็นเงินได้ประเภทที่แปด
อืมงั้นนะ
นะคะ ซึ่งหักค่าใช้จ่ายได้ตามความเป็นจริงค่ะ
ค่ะ
คุณมีค่าแรงเท่าไหร่ค่าอุปกรณ์อะไรเท่าไหร่ก็สามารถที่จะหักค่าใช้จ่ายได้ตามนั้น
อือฮึ แล้วมี
นะคะ
มีรายได้ไหมคะว่าต้องขั้นต่ำเท่าไร ฟรีแลนซ์ถึงจะต้องแบบว่าแบบยื่น
ถ้าถ้าไม่ใช่เงินเดือนใช่ไหมคะต้องบอกว่าหกหมื่น
ใช่ถ้าไม่ใช่เงินเดือน
ก็ต้องยื่นแล้วค่ะแต่ยื่นแล้วต้องเสียภาษีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ
อ๋อ หกหมื่น อีกเรื่องหนึ่งอืมค่ะ
ค่ะ คราวนี้อยากจะอธิบายนิดนึงค่ะ พอดีพูดมาถึงหนึ่ง สอง แล้วก็แปดแล้วเนี่ยนะคะทำไม
แปด ค่ะ
กฎหมายถึงจะต้องแบ่งเงินได้ออกเป็นหลายๆประเภทนะคะทั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะหักค่าใช้จ่ายได้อย่างตามความเป็นจริงพูดพูดง่ายๆว่าคือว่าให้มันเหมาะสมกับประเภทนะคะอย่างเงินเดือนบอกไปแล้วนะคะฟรีแลนซ์เนี่ยหรือนายหน้านะคะที่เขารับรับเป็นนายหน้าทั่วไปเนี่ยนะคะรับจ้างทำงานให้เนี่ยนะคะรวมกันหักค่าใช้จ่ายได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอา ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีเพดานที่ หนึ่งแสน บาท
ค่ะ
เงินได้ประเภทที่สามก็คือค่าลิขสิทธิ์
ค่าลิขสิทธิ์อืม
ค่ะเช่นเดียวกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน
อืม
เงินได้ประเภทที่สี่คือดอกเบี้ยเงินปันผลคริปโตอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะกฎหมายก็มองว่ามันมันไม่ได้มีต้นทุนน่ะเนาะเพราะฉะนั้นเงินได้ประเภทที่สี่หักค่าใช้จ่ายใดๆไม่ได้เลย
อา อาค่ะ อืม อืม
นะคะเราจะเห็นว่าโอ้มันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเงินได้ประเภทที่ห้าก็คือการมีทรัพย์สินให้เช่า
ค่ะ อาทรัพย์สินค่ะ
นะคะมีบ้านให้เช่ามีรถให้เช่านะคะมีที่ดินเปล่าให้เช่าเรื่องนี้หักค่าใช้จ่ายเหมาได้เท่าไหร่แล้วแต่ประเภทของทรัพย์สินที่ให้เช่า
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีเพดานค่ะ
อืม
นะคะยื่นรายได้หนึ่งล้านบาทสมมุติหักค่าใช้จ่ายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามแสนค่ะไม่ได้ติดเพดานที่
สามแสนอืมค่ะ
หนึ่งแสน นะคะเงินได้ประเภทที่หกก็คือวิชาชีพอิสระ
ค่ะ
นะคะขอยกตัวอย่างสักสองวิชาชีพก็คือคุณหมอ
ได้เลย คุณหมอ
อ่าแต่คุณหมอในที่นี้เนี่ยก็คือคุณหมอที่ไปเปิดคลินิกนะ
อืม
นะคะไม่ใช่คุณหมอรับเงินเดือนกับโรงพยาบาลแบบประจำ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณ เพราะว่าคุณหมอน่าจะมีรายได้แบบ สอง ทางเนาะ เงินเดือนที่แบบเราได้จากการทำงานที่โรงพยาบาล
อ่าใช่
แล้วก็ไปสามารถไปเปิดคลินิกของตัวเองได้ด้วย
ใช่
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็พวกบัญชีค่ะอ่าบัญชีแบบไหนบัญชีแบบเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีกินเงินเดือนบริษัทอันนั้นก็ยังคงเป็นเงินได้ประเภทที่หนึ่งแต่อันนี้คือเป็นผู้รับทำบัญชีผู้ทำบัญชีนะคะผู้สอบบัญชีอันนี้คือเงินได้ประเภทที่หก
อา เงิน ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หักค่าใช้จ่ายได้เหมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนคุณหมอหักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเพดานเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะเงินได้ประเภทที่เจ็ดก็คือพวกรับเหมาที่รับวัสดุด้วยเช่นรับเหมาก่อสร้างรวมวัสดุอันนี้ก็หักเหมาได้
รับเหมา ค่ะ ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเงินได้ประเภทที่แปดก็คือที่ไม่ได้พูดมาตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดถ้าไม่เข้าลักษณะมันคือเงินได้ประเภทที่
อืม ที่แปด
แปดนะคะซึ่งโดยปกติแล้วจะหักค่าใช้จ่ายเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ความพิเศษของเงินได้ประเภทที่ห้า หก เจ็ด และแปดหักเหมาตามนั้นได้ก็จริงแต่ถ้ามีค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนที่มากกว่านั้นกฎหมายให้เลือกวิธีการหักค่าใช้จ่ายจริงได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
อย่างอย่างเช่นสมมุติว่าขายของออนไลน์
อา
นะคะกฎหมายบอกว่ามันคือเงินได้ประเภทที่แปด
ค่ะ อืม
หักค่าใช้จ่ายเหมาได้เลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ได้เก็บเอกสารใดๆไว้เลยคุณก็มีสิทธิ์หักสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ยื่นรายได้หนึ่งล้านบาทหักค่าใช้จ่ายได้ หกแสน
หกสิบหก อืม
อ่าแต่ถ้าเราบอกว่าอุ๊ยเราต้นทุนเราซื้อมาแปดสิบนะเราขายได้หนึ่งร้อย หกสิบไม่แฟร์สำหรับเรากฎหมายให้เลือกวิธีการหักค่าใช้จ่ายตามความจำเป็นและสมควรพูดภาษาง่ายๆเขาเรียกหักค่าใช้จ่ายจริงค่ะเพราะฉะนั้นยื่นหนึ่งล้านหักได้เท่าไหร่คะ
อา
แปดแสนค่ะ
อ๋อ
เห็นไหมคะทำเหมือนกันเลยแต่วิธีการเสียภาษีนี่แค่ขั้นตอนของการหักค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ อือฮึ
มันยังสามารถที่จะออกแบบหรือว่าวางแผนให้ประหยัดภาษีได้
ค่ะเนาะเท่ากับว่าเราก็ต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเองอะค่ะ
นะคะ
เราอยู่ในใน
อืม
ในนิติบุคคล อ่า เราไม่ใช่นิติบุคคล บุคคลธรรมดา
บุคคลธรรมดา
แบบไหน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นบุคคลที่แบบมีแค่เฉพาะเงินเดือน
ใช่
แต่ว่ารายได้ที่เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นรายได้ที่เราจำเป็นจะต้องแยกประเภทให้ถูกว่าเอ้ย
ค่ะ อืม ใช
เราอยู่ในป่ระเภทไหนหรือว่าเราทำทั้งสองอาชีพนะ
ใช่เลยค่ะ
เราเป็นทั้งพนักงานเงินเดือน
ค่ะ
เรามีรายได้เพิ่ม
ค่ะ
เราก็ต้องรู้ว่าวิธีการที่เราจะคำนวณในส่วนของภาษีที่เป็นแบบเงินบุคคลธรรมดา
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องอย่างไรเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ตาม หรือว่าเราจะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์นะที่ตอนนี้กำลังแบบว่าแบบโอ้มีมีรายได้เข้ามา
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
แต่ขออนุญาตถามนิดนึงน้องๆที่เป็นนิสิตอะค่ะที่เขาขายของแบบออนไลน์อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันเข้าข่ายจำเป็นต้องเสียรายได้ไหมเสียภาษี
ค่ะ อ่า <laughs> เบื้องต้นก่อน
ไหมคะ เออ
คำว่าบุคคลที่เราเกริ่นกันมาตั้งแต่แรกก็คือบุคคลไม่จำกัดอายุ
ค่ะ อ่ะ ไม่จำกัดอายุ
ค่ะไม่จำกัดสัญชาติ
อืม
นะคะเขาดูที่ความสามารถในการที่จะหาเงินได้
หาเงินได้อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นน้องๆนิสิตนะคะที่
ค่ะ
ขายของออนไลน์และเกิดมีรายได้ขึ้นมานะคะเบื้องต้นก่อนมีหน้าที่ต้องยื่นแบบ
อ่า ยื่นแบบอืมยื่นแบบ
ยื่นแบบเสียภาษีแต่ว่าพอยื่นแล้วต้องเสียหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าน้องๆอาจจะไม่ได้ขายตลอดเวลาสมมุติว่าเดือนหนึ่งอยากจะหาค่าขนมค่าเทอมอะไรที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายได้นิดหน่อยก็ต้องไปดูเกณฑ์นะคะอย่างที่บอกถ้าเป็นเงินได้อื่นๆที่ไม่ใช่เงินเดือนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าถ้าไม่ถึง หกหมื่น
หกหมื่นก็
ก็ไม่ต้องยื่นแบบ
ค่ะ อ่าก็เท่ากับว่าเรา
ค่ะ
เราก็จำเป็นต้องเข้าใจด้วยเนอะเราเราเรียนบริหารธุรกิจ
อ่า
เราอยู่ในศาสตร์บริหารธุรกิจ เราทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องรู้ว่า เอ๊ะ เราจำเป็นจะต้องเสียภาษี ต้องยื่นภาษีไหม
ใช่ค่ะ
นะคะ ถึงแม้ว่า อ่า อายุเราบอกว่า เอ้ย หนูยังเด็กอยู่นะแต่ว่าด้วย
อ่า
ด้วยหน้าที่เราเนาะ เราก็อาจจะต้องแบบยื่นไป
ค่ะ
จะเสียไม่เสียนั่นก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการที่เราจะต้องวางแผนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้แล้วถ้าเรามีรายได้แบบนี้ค่ะ ที่เป็นไม่ใช่เงินเดือนแล้วเราจะมีวิธีการในเรื่องของการลดหย่อนภาษียังไง
อืม
ในกรณีที่เราเป็นผู้ประกอบการนะ เป็น เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเราต้องวางแผนยังไงในการที่จะแบบช่วยเราในเรื่องของการลดหย่อนได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะคำพอเป็นหมวดของค่าลดหย่อนเนาะคราวนี้จะไม่ขึ้นอยู่กับตัวประเภทเงินได้ละ
ค่ะ
นะคะเพราะดูที่เขาเรียกเขาเรียกหน้าที่ภาระความรับผิดชอบของเรา
ค่ะ
นะคะอย่างที่บอกว่าในหมวดครอบครัวเนี่ยบางทีมันออกแบบไม่ได้นะคะการจะมีบุตรการอะไรมันออกแบบไม่ได้นะคะแต่สำหรับเรื่องของการลงทุนนะคะท่านที่มีเงินได้มากๆเนี่ยนะคะสมมุติว่าเขาจะลงทุนซื้อกองทุนนะคะซื้อกองทุนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในตัวที่จะสามารถที่จะช่วยประหยัดภาษีได้สมมุติค่ะว่าเขาเสียภาษีอยู่ในเรทสาม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะการที่เขาซื้อกองทุน หนึ่งแสน บาท
ค่ะ
นะคะเขาประหยัดภาษีได้ สามหมื่น ค่ะ
โอ้
คิดคิดก่อนนะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เสียภาษีอยู่ในเรท
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เราซื้อ หนึ่งแสน เหมือนกันแต่ก็ประหยัดภาษีได้เพียง
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ของ
ห้าเปอร์เซ็นต์เงิน
เงินที่ซื้อไปเท่านั้นเองนะคะ
อืม
แต่ก็ทั้งหมดทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับว่าใครพร้อมในเรื่องของการที่จะลงทุนแบบนี้ในการซื้อกองทุนนะคะส่วนเรื่องของการบริจาคก็อย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ แบบไหน ค่ะ ค่ะ
เลือกถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะประหยัดภาษีด้วยการให้คืนกับสังคมนะคะถ้าท่านไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องใดถ้าหนึ่งในตัวนั้นคือการวางแผนภาษีก็จะเน้นนะคะช่วงนี้ก็คือโรงพยาบาลกับสถาบันการศึกษานะคะ
สถาบันการศึกษาก็จะช่วยได้ในเรื่องของการลดหย่อนได้ถึงสองเท่า
ใช่ ใช่ค่ะและจะบอกว่าเร็วๆนี้นะคะร่างออกอ่าเขาบอกว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วนะคะ
ค่ะ
เอ่อเรื่องของ โซลาร์เซลล์เขาเรียกอะไรนะ
อ่า
เอ่อ
ที่เราใช้โซลาร์เซลล์ในการ
ใช
เรื่องค่าไฟถูกต้องไหมคะอืม
่ ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่าไฟก็ หนักหนาสาหัสอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเงินที่หามาได้ก็ต้องมาจ่ายค่าไฟใช่ไหมคะเรื่องนี้ก็เลยมี
ค่าไฟใช่ค่ะ
ตัวการมาตรการ
ค่ะ
เกี่ยวกับภาษีตัวใหม่ขึ้นมานะคะใครที่สนใจที่จะติดตั้งนะคะแผงโซลาร์เซลล์นะคะในช่วงเร็วๆนี้นะคะอดใจฟังกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะเรื่องนี้จะเป็นตัวค่าลดหย่อนของปีหกแปดนี้ด้วยค่ะ
โซลาร์เซลล์ อืมค่ะแล้วขออนุญาตถามประเด็นเพิ่มเติมว่าเรามีเทคนิคยังไงในการวางแผนในการยื่นภาษีสำหรับเงินได้แบบบุคคลธรรมดา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ดี
อ่า
หรือว่าในส่วนของคนที่ประกอบธุรกิจแล้วมีรายได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เบื้องต้นก่อนนะคะต้องบอกก่อนว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยอย่างที่บอกมีเงินได้แปดประเภทนะคะเงินได้ประเภทที่ห้าถึงแปด
ค่ะ
นะคะค่าเช่าวิชาชีพอิสระรับเหมาแล้วก็การทำธุรกิจนะคะเรื่องนี้ปีหนึ่งต้องยื่นแบบสองครั้ง
ค่ะ สองครั้ง อืมค่ะ
นะคะช่วงนี้เลยค่ะนะคะกำลังอยู่ในช่วงการยื่นแบบครึ่งปีนะคะภคดเก้าสี่นะคะยื่นได้ตั้งแต่กรกฎาถึงกันยา
ค่ะ อ่า กรกฎาถึงกันยาค่ะ
ใช่
ของทุกๆปี
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ของทุกๆปีค่ะนะคะก็เอาเงินได้ของ มกราถึงมิถุนามายื่นนะคะการหักค่าลดหย่อนอย่างปีหนึ่งหักได้ หกหมื่น ตัวครึ่งปีก็จะหักได้
ค่ะ
สามหมื่น
สามหมื่นค่ะ
นะคะแต่ว่าในส่วนของประกันชีวิตซื้อกองทุนต่างๆนะคะหากว่ามีการจ่ายไปในช่วงครึ่งปีแรกก็สามารถเอามาหักได้เลยไม่ต้องหารสอง
อืม ไม่ต้องหารสอง
ใช่ค่ะนะคะ
แล้วสามารถเอามายื่นปลายปีได้ไหมคะ
ได
ได้อ่า
้ค่ะนะคะพอครึ่งปีเนี้ยค่ะคิดตั้งหลักก่อนนะคะเอารายได้ของครึ่งปียื่นก่อนหนึ่งครั้งนะคะพอสิ้นปีก็ไปยื่นภงดเก้าสิบ
ค่ะ เก้าศูนย์
นะคะอีกหนึ่งรอบนะคะส่วนบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้มีเงินได้ประเภทที่ห้าถึงแปดเรื่องนี้ปีละครั้งเดียว
ค่ะ ปีละครั้งเดียว
พอค่ะนะคะอย่างคุณกุ๊กมีมี ฟรีแลนซ์มีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
เงิน ก็มีเงินเดือนเนี่ยแหละค่ะ เป็นมนุษย์เงินเดือนนี่แหละค่ะก็อาจจะยื่นปีละหนึ่งครั้งค่ะ
อ่า โอเคค่ะงั้นอย่างนี้ยื่นครั้งเดียวค่ะนะคะรหัสแบบคือภงดเก้าหนึ่งนะคะแต่ง่ายดายกว่านั้นอีกค่ะถ้ายื่นทางอินเทอร์เน็ต
<laughs> ค่ะ เก้าหนึ่งค่ะ อา ค่ะ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นสามารถยื่นผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ
นะคะ ค่ะ ใช่ ไม่เราจะไม่ต้องไปเลือกรหัสแบบเลยค่ะนะคะเรา ยื่นทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะนอกจากที่จะสะดวกและถูกต้องในเรื่องของการคำนวณแล้ว
ค่ะ
ยังเพิ่มนะคะขยายเวลานะคะ ในเรื่องของการยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตให้อีกแปดวัน
อืมค่ะ
นะคะอ่ะอย่างเช่นภงดเก้าสี่เมื่อกี้นี้ครึ่งปีนะคะสิ้นสุดที่กันยาใช่ไหมคะเรื่องนี้ก็จะบวกแปดวันเป็นแปดตุลา
ค่ะ ครึ่งปี ค่ะ อืม แปด ตุลา
นะคะส่วนสิ้นปีค่ะที่จะยื่นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดนะคะมนุษย์เงินเดือนยื่นเก้าสิบเอ็ดนะคะส่วนที่มีคนอื่นๆด้วยมียื่นภงดเก้าสิบนะคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ เก้าสิบค่ะ
ยื่นได้ตั้งแต่มกราจนถึงมีนาคมสองปีถัดไปและเช่นเดียวกันถ้ายื่นทางอินเทอร์เน็ตบวกให้อีก
มีนา ปีถัดไป ค่ะ แปดวันอา
แปดวัน
ค่ะ
<laughs> แต่ในเรื่องของตัวการยื่นแบบนี้ค่ะถ้าเรามีภาษีที่ต้องชำระหมายถึงจ่ายเงินนะคะบางคนยื่นแล้วไม่มีภาษีต้องจ่ายอันนั้นก็คือจบถูกไหมคะแต่ถ้าจะต้องจ่ายเงินจ่ายผ่านระบบได้นะคะไม่ต้องไปที่สรรพากรเช่นเดียวกันและแต่และจะบอกว่าในกรณีที่ยื่นทางอินเทอร์เน็ตและมีภาษีชำระจะต้องชำระให้เสร็จสิ้นก่อนสี่ทุ่มของวันสุดท้าย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ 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 อืมวันสุดท้าย
นะคะเช่นสมมติว่าแปด เมษาเนี่ยค่ะจะไปรอเที่ยงคืนไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ ต้องภายใน สี่ทุ่มของวันที่ แปด เมษา
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
และตัวที่จะสามารถที่จะทำให้เราเสียภาษีได้อย่างประหยัด
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คืออยากจะฝากเรื่องของการ เช็คข้อมูลข้อมูลการเสียภาษีของท่านเองนะคะใน Digital MyTax
อืม อืมค่ะ
นะคะสรรพากรมีวางข้อมูลไว้แล้วนะคะว่าท่านมีรายได้เท่าไหร่ถูกหักภาษีณที่จ่าย
ค่ะ ค่ะ
ไว้เท่าไหร่นะคะรวมถึงค่าลดหย่อนต่างๆด้วยนะคะเช่นประกันชีวิต
อืม
ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารที่เอาไปซื้อบ้านนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะรวมถึง
เงินฝาก ค่ะ
e-donation ด้วยนะคะที่คุยกับคุณกุ๊กว่าที่เราไปสแกนสแกนไว้ทั้งหมดเนี่ยนะคะและที่สำคัญคือตัว
อา สแกน
e-donation เนี่ยนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะ นำสู่ระบบการยื่นแบบได้ซึ่งเขาจะแยกให้เลยค่ะว่าเป็นสองเท่าอยู่ในกลุ่มไหน
อืม อืมค่ะ
และหนึ่งเท่าอยู่ในกลุ่มไหน
ค่ะ
ค่ะก็ก่อนที่จะยื่นแบบลองไปเช็คดูใน Digital MyTax ของเราสักนิดนึงเพื่อจะได้ไม่เสียโอกาส
ค่ะ อืม
นะคะ
ได้ค่ะ เพราะว่า ณ ณ ปัจจุบันเนี่ย เมื่อเรายื่นภาษีมาต้นปีค่ะ ตัวกุ๊กเองเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เออ มันง่ายเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าบางอันน่ะค่ะ
อืม
ขึ้นมาบางทีเราจำไม่ได้ว่าแบบ
อ่า
เอ๊ะ อันเนี้ยเราไปใช้หรือเปล่าเรารู้สึกว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ มันมีประโยชน์สำหรับการที่เรายื่นผ่านระบบออนไลน์
ค่ะ
มันทำให้เราสามารถรู้ว่าอะไรที่เราไปใช้บริการ
อืม
หรือว่าอะไรที่เราบริจาคไปแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่เราสามารถลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหมคะ ทีนี้มีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะถามเพิ่มเติมนะคะ คือ เอ่อ การยื่นขอภาษีคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันมันจำเป็นต้องคืนไหม หรือว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเราถึงจะได้ภาษีคืนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เบื้องต้นก่อนทำไมเราถึงต้องมีภาษีขอคืน
อ่าค่ะ
อ่ามันเกิดจากที่เราถูกหักณที่
ที่จ่ายอ๋อค่ะ
จ่าย นะคะถูกหักณที่จ่ายไว้เกินกว่าหน้าที่การเสียภาษีจริงของเรานะคะตอนที่ผู้จ่ายเงินให้เราเนี่ยนะคะสมมุติต้นสังกัดจ่ายเงินเดือนเราทุกเดือนทุกเดือนเราก็จะถูกหักณที่
ค่ะ ค่ะ
จ่ายถูกไหมคะแล้วพอสิ้นเดือนเราก็ไป
จ่าย
ยื่นแบบของเราเองอีกปรากฏว่าสมมุติว่าถูกหักณที่จ่ายไว้ สองหมื่น ตลอดทั้งปีแต่พอว่าคำนวณมาแล้วสิ้นปีเราต้องเสียภาษีแค่
ค่ะ ค่ะ
หมื่นสองพัน เอง
หมื่นสองอืม
แปดพัน เราก็ต้องขอคืนจากสรรพากรเพราะว่าภาษีของเราอยู่ที่สรรพากรแล้ว
สรรพากร อ่า
นะคะเรื่องนี้อยากจะบอกเทคนิคนิดนึงค่ะว่าถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะอย่าลืมอัปเดตข้อมูลค่าลดหย่อนของตัวเองค่ะนะคะเพราะถ้าเราไม่แจ้งกับผู้จ้าผู้ว่าจ้างหรือนายจ้างนะคะเขาจะหักข้อมูลเราแบบปกติแต่ถ้าเรามีการซื้อกองทุนเพิ่มเราบอกเขา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
เรามีประกันชีวิตเพิ่มเราบอกเขาเพราะฉะนั้นภาษีที่ถูกหักณที่จ่ายจะลดลง
ค่ะ ลดลงอืม
อ่านะคะทำให้เราอาจจะไม่ต้องขอคืนอ่า
ค่ะอ่า
นะคะแต่ถามว่าเมื่อต้องขอคืนแล้วต้องทำอย่างไรนะคะการยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตนะคะเรามันจะมี
อืม
ช่องรายการให้เลือกว่า ท่านประสงค์ขอคืนหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าท่านไม่ประสงค์ขอคืนติ๊กเลยไม่ประสงค์แต่ถ้าประสงค์ขอคืนนะคะเรื่องนี้นะคะฝากให้แนบไฟล์เข้าไปด้วย
ไม่ประสงค์ขอคืน อืม
เอกสารบางอย่างนะคะที่มันยังไม่มีอยู่ในถังข้อมูลของ Digital MyTax
ค่ะ
นะคะเรื่องนี้แนบไฟล์เข้าไปเลยค่ะเวลาที่เจ้าหน้าที่เห็นเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเอกสารหลักฐานในการประกอบกันพิจารณาการขอคืนก็จะได้คืนเร็วขึ้นและที่สำคัญนะคะใครที่มีข้อมูลพร้อมก่อนยื่นก่อนค่ะเพราะว่าคิวยังไม่ยาว
ค่ะ ค่ะ อ่า <laughs> ถ้าไปยื่นไปปลายนี่คือคิวจะค่อนข้างยาวใช่ไหมคะ
อาจอาจจะช้ากว่าสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะถ้าเป็นถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่เรามีมนุษย์เงินเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ
ค่ะ
มีเงินเดือนอย่างเดียวเนี่ย ช่วงระยะเวลาไทม์ไลน์ที่ดีในการยื่นในระบบเนี่ย เราควรเริ่มเมื่อไหร่คะ
หมายถึง สิ้นปีใช่ไหมคะที่จะต้องขอคืนเนาะต้องบอกก่อนว่าเก้าสี่
สิ้นปีใช่ค่ะ
เก้าสี่ขอคืนไม่ได้นะ
อ่าค่ะเก้าสี่ไม่ได้ <laughs> ค่ะ
สิ้นปี <laughs> ตอนสิ้นปีนะคะสิ้นปีเนี่ยค่ะอยากให้ไม่เกินสักมกรา
ค่ะ มกราอืม
นะคะค่ะ
มกราจะเป็นช่วงที่ดี
ใครใครพร้อมก่อนก็ยื่นก่อนเลย
ก็ยื่นก่อน ค่ะ ก็คือเปิดให้ให้สำหรับในเรื่องของสิ้นปีก็คือตั้งแต่มกราเป็นต้นไป
นะคะ
เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าแบบ
ใช่ค่ะ
เอ้ย เดี๋ยวรอไปมีนาอ่า
อ่า
พออีกทีอ่ะลืมแล้วลืมยื่นเนาะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการยื่นภาษี
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการลดหย่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านสำหรับในเรื่องของการยื่นภาษี
ค่ะ
เพราะว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่ใช่แค่เฉพาะมนุษย์เงินเดือนอย่างเดียว แต่ว่าคนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเจ้าของธุรกิจที่เป็นแบบออนไลน์
ค่ะ อืม
หรือว่าขายของที่มีเงินรายได้นะ
อืม
หรือว่าแม้กระทั่งรับจ้างเนาะ
ค่ะ
ก็เป็น
ค่ะ
เงินได้แบบบุคคลธรรมดาที่เราอาจจะต้องเลือกในเรื่องของการยื่นแบบให้ถูกต้อง
ใช่
ถ้าเป็นธุรกิจที่เรามีเงินได้ก็ครึ่งปีเนาะ
ค่ะ
ภงดเก้าสี่
เก้าสี่
แล้วก็ปลายปีก็ภงดเก้าศูนย์อ่ะถ้าเกิดว่าเป็นเงินได้บุคคลธรรมดาก็เก้าหนึ่งที่เราจะต้องยื่นรอบเดียวนะคะ
เก้าศูนย์อ่า เก้าหนึ่งรอบเดียว
ก็เป็นเทคนิคหรือว่าเป็นข้อสังเกตที่ทำให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของการยื่นภาษีแบบบุคคลธรรมดาเพิ่มมากขึ้น
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
ฝากประเด็นสุดท้ายนิดนึงว่าแบบอยากจะมีอะไรที่เป็นเทคนิคหรือว่าอยากจะฝากบุคคลธรรมดาเกี่ยวกับในเรื่องของการยื่นภาษีไหมคะ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะบุคคลธรรมดาเนี่ยเวลาจะเสียภาษีเนี่ยนะคะอย่าลืมเช็คข้อมูลของท่านใน Digital My Tax นะคะเนื่องจากว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกคืออาจจะลืมไปแล้วเคยทำบุญที่ไหนบริจาคให้ที่ไหนบ้างนะคะเพื่อให้ท่านเสียภาษีอย่างประหยัดและถูกต้องค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคุณสิริอรมากๆที่มา สร้างประสบการณ์เนาะแล้วก็เทคนิคต่างๆในเรื่องของการยื่นภาษีทั้ง
ค่ะ
อี พี ที่ผ่านมาแล้วก็ อี พี นี้นะคะทั้งบุคคลที่เป็นนิติบุคคลธรรมดาแล้วก็บุคคลธรรมดาด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วคิดว่าน่าจะมีเอ่อเรื่องของภาษีหลายๆภาษีที่เราอาจจะเชิญมาพูดคุยกันอีกเพื่อเป็นเทคนิคให้กับทุกๆคนได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ฝากติดตามรายการ BBS Smart BIZ Podcast คณะบริหารธุรกิจที่จะพาทุกท่านนะคะมารู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับในเรื่องของแนวทางการทำธุรกิจแล้วก็ติดตามเทรนด์การทำธุรกิจค่ะอย่าลืมติดตามนะคะ